วิกฤตโควิดรอบไหนคะ
ใช่ตั้งแต่ season แรกเลยค่ะ เพราะว่าต้อมนี่โดนกระทบจังๆเลย
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าถ้าณวันนั้นที่ต้อมประสบวิกฤตโควิดเข้ามาแล้วต้อมมัวแต่นอนจมอยู่ที่บ้านวันนี้ต้อมอาจจะไม่ได้มีแบบอารมณ์นี้มาคุยกับพี่ก้อยก็ได้ใช่ไหม
เออ เออ โอ้โฮ
ถูกถ้าเราพยายามอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ สวัสดีค่ะ ก้อย Foodie Girl นะคะ วันนี้เราออกมาช่วงเย็นนะคะ แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์ คือช่วงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะกินอาหารอะไรมื้อเย็นอ่ะที่มันเบาๆท้องไม่แน่นท้องไม่อึดอัดนะคะ เราก็เลยลอง search ดูว่าเออมันมีเมนูอะไรนะที่มันตรงกับใจเราแล้วเราอยากกินน่ะนะคะ ก็ search search ไป search search มาก็ไปเจอแบบว่ารีวิวอ่ะเขาบอกว่าร้านเนี้ยทำเมนูเนี้ยเด็ดขาดมากเลยอร่อยมากๆเลย เราก็เลยต้องบึ่งมาเลยมากินถึงที่เลยนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ฝากคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ ซอยที่ร้านอยู่เนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามกับร้านกุ้งระเบิดถังนะคะ เข้ามาถึงเลยค่ะ ตามมา งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทักเจ้าของร้านกันเลยดีกว่านะคะไป
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยกดเองเป็นใช่ป่ะ หมดแล้วหมดแล้วขอบคุณมาก
ยุ่งมากเลยเกรงใจ
มีพี่ปุ้ยพี่จ๋าด้านนี้
โอ้โห ขายกันจนรู้จักกัน
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อต้อมค่ะพี่
น้องต้อมนะคะ น้องต้อมเป็นเจ้าของร้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องต้อมเป็นไงชื่อร้านว่าอะไรคะ
ชื่อร้านแซลมอนย่างหนังกรอบ by นักย่างค่ะ
ต้อมเป็นไงมาไงมาขายร้านตรงนี้คะ
อ๋อ
เมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนนะคะ
เมื่อก่อนเป็นมัคคุเทศก์ค่ะพี่แล้วทีนี้ใช่
โอ้ ค่ะ
แล้วเราก็โดนวิกฤตโควิด เราก็เลยมาเป็นอาชีพนี้เลย
วิกฤตโควิดรอบไหนคะ
ใช่ตั้งแต่ season แรกเลยค่ะ เพราะว่าต้อมนี่โดนกระทบจังๆเลย
แล้วต้อมทำไมถึงเอาไอเดียขายแซลมอนมามาแบบเป็นอาชีพใหม่นะ
พอเราเริ่มตกงานโดยวิกฤตโควิดเนี่ยเราก็เลยหาทางทำ ตอนแรกเราก็ทำกันหลายร้านนะ เพราะว่ากลุ่มมัคคุเทศก์ก็แบบพยายามเหมือนกับว่าหาทางออกเป็นของตัวเองอะค่ะ
อืม
มันสุดทางจริงๆ หนูก็เลยทำตรงเนี้ยพัฒนาต่อยอดตรงเนี้ยให้มันแบบได้จนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ในจังหวะตอนนั้นน่ะเครียดไหม
เครียด
<laughs> หัวเราะด้วยกันเลย <laughs> เครียดเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหม ถ้าไม่เครียดถ้าถ้าวิกฤตนี้ไม่เครียดไม่ได้แล้วพี่เครียดจริง
เออ
แต่ว่า
เออ
ถ้าเราถ้าต้องคิดว่าแบบถ้าเราพยายามอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้เราแบบไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เออเออแล้วแซลมอนย่างของต้อมเนี่ยมันมันต้อมเคยเห็นที่อื่นไหม
เคยค่ะ
แล้วมันแตกต่างกันไหมคะ
ของต้อมเนี่ยเราทำเองทุกกระบวนการเราเราทำตั้งแต่นำวัตถุดิบที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลือกคุณภาพที่มันดีที่สุด
เออ เออ
แล้วก็วิธีการย่างเราก็จะแตกต่างกับที่อื่น เพราะว่าเราตั้งใจย่างให้มันกรอบ
อืม
signature ของเราคือถ้าหนังไม่กรอบเราไม่ส่งออกให้ลูกค้า
โอ้โห
อ่า
สโลแกนแค่นี้ก็น้ำลายไหล่แล้วค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว เอ่อ แซลมอนของต้อมเนี่ยมันมีส่วนไหนบ้างของปลามัน
ค่ะ ของต้อมเนี่ยจะใช้ส่วนท้องอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท้องมันก็จะมันๆนิดนึง
ใช่แต่ว่าการย่างของเราเนี่ยเราจะย่างให้มันเนี่ยมันเกิดการเซ็ตตัวให้มากที่สุดเวลาลูกค้าทานไปมันจะไม่ใช่มันแหยะๆอย่างที่อย่างที่ย่างโดยทั่วไปมันของเราจะเป็นต้องกรอบคล้ายๆกับเอ่อหมูกรอบอะค่ะพี่
ค่ะ เออ เออค่ะ
อย่างนั้นเลย
มีหนังด้วยไหม
ใช่ค่ะก็จะมีติดหนังใช่ก็จะเป็น
หนังก็ติดด้วยหนังก็กินได้กรอบ
ใช่หนังเราต้องกรอบมากๆด้วยถ้ากรอบธรรมดาไม่ได้ต้องกรอบมากๆเราคิดว่าราคานี้เป็นราคาที่เหมาะสมกับกับภาวะนี้เศรษฐกิจตอนนี้
เออ ค่ะ
เราอยากให้ทุกคนลูกค้าทุกคนนะคะได้ทานของที่ดีแต่ไม่จำเป็นต้องราคาสูงต้มซื้อของเนี่ยซื้อของทีละจำนวนมากๆเพื่อที่จะได้ราคาต้นทุนที่ต่ำลงมาหน่อยแต่ว่าคุณภาพเราจะต้องดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อย่างนี้มีโปรโมชั่นขายไหมคะ
ของต้อมเนี่ยจะขายไม้ละยี่สิบบาทสิบไม้เราจะแถมให้ลูกค้าหนึ่งไม้
ค่ะ โอ้โห ก็ถูกเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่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 
วันหนึ่งอ่ะน้องต้อมใช้แซลมอนกี่โลอ่ะ ที่ขายดีมากๆอย่างเงี้ย
วันหนึ่ง วันหนึ่งต้องใช้ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบโลต่อวัน
เจ็ดสิบถึงแปดสิบโล
ใช่
ถ้าซอยเป็นไม้นี่กี่ไม้เนี่ย
ก็เจ็ดสิบเจ็ดร้อยแปดร้อยไม้
เจ็ดร้อยแปดร้อยไม้
ใช่
โอ้โห
อาชีพมัคคุเทศก์มันก็เป็นอาชีพที่เรารัก
อืม
อาชีพนี้เราเพิ่งจะก่อร่างสร้างตัวมาประมาณปีสองปีอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มรักและหลงหลงหลงรักมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรถึงหลงรักมัน
คือได้คุยกับลูกค้าแล้วมี feedback กับลูกค้าเป็น
นั่นไง ค่ะ
feedback ที่ดี
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าถ้าณวันนั้นที่ต้องประสบเอ่ออย่างเช่นโควิดวิกฤตโควิดเข้ามา
เออ
แล้วต้องมัวแต่นอนจมอยู่ที่บ้านวันนี้ต้องอาจจะไม่ได้มีแบบอารมณ์นี้มาคุยกับพี่ก้อยก็ได้ใช่ไหมถูกไหมเพราะวันนี้เราออกมาเจอลูกค้าอะไรเงี้ยทำให้แบบเออเราก็
เออ โอ้โฮค่ะใช่
happy ลูกค้าได้ทานของอร่อยลูกค้า happy
พูดแล้วขนลุก
ใช่ไหมพี่
เออ คือแบบว่าโลกใหม่หลังโควิดเนี่ย อะไร ๆ ต้องใหม่ และต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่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 
เพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วที่สำคัญเนี่ย คือต้อมอะเขาเป็นคนที่เขาจำลูกค้าได้หมดเลยนะ สังเกตยืนอยู่แบบแป๊บหนึ่งอะ จำชื่อลูกค้าได้เฉยเลยอะ
ต้องคิดว่ามันเป็นมันเป็นเทคนิคของแต่ละร้านมากกว่าว่า
ค่ะ
เราสมมุติว่าลูกค้าเดินผ่านมาเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับเขามากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เออๆ ๆ น้ำจิ้มมีกี่แบบลืมลืม
น้ำจิ้มต้องเป็น มีสองอย่างค่ะก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราจะปั่นใหม่ตลอดเวลาไม่ใช่ปั่นใหม่สดทุกวันนะคือใหม่ตลอดเวลา
เออ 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 มีซีฟูดอย่างเดียว
ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มมายองเนสค่ะใช่
น้ำจิ้มมายองเนสอ๋อ อย่างงี้เด็กก็กินมายองเนส
เด็กก็ทานได้เพราะว่าโดยปกติแล้วอะค่ะตอนที่เราย่างเนี่ยเราจะทาเทอริยากิซอสเทอริยากิให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ มันมีหวาน ๆ อยู่แล้วเปิดร้าน
ใช่ค่ะ
ปิดร้านยังไงบ้างคะเปิด
เปิดร้านรับออเดอร์สี่โมงครึ่งค่ะ
ค่ะ
หยุดรับออเดอร์สี่ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ขายทุกวันหยุดวันจันทร์ค่ะ
ได้มาแล้ว สาม ไม้ ตึง ๆ คือไอ้ สาม ไม้เนี่ยนะ เราสั่งไว้ตั้งแต่ตอนเรามาเลยนะ คือหลังจาก สาม ไม้เนี้ยต้องรออีก หนึ่ง ชั่วโมง น้ำจิ้มเนี่ยค่ะที่เขาราดมาให้ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขาปั่นสดๆเลยนะ สดๆเลยนะ ซึ่งราดลงมาเนี่ย แล้วก็ผสมกับมายองเนสอะค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันเลยดีกว่า แต่ต้องระวังร้อนนิดนึงนะคะ หืม ได้ยินเสียงไหม หืม หนังกรอบมากเลยอ่ะแล้วก็เนื้อแบบว่า แน่นอ่ะแล้วก็นิ่มนะคะแล้วก็แบบว่าคือมีความเหนียวอ่ะให้ได้เคี้ยวแบบแต่รสชาติอ่ะมันคือมันเหมือนแบบพอชุบน้ำจิ้มแล้วมันก็คือจะซึมเข้าไปในเนื้อแซลมอนเลยค่ะ หืม สมกับคำที่คนเขารีวิวเลยอ่ะ ว่าอร่อยมากๆคือทุกคนให้ห้าดาวหมดเลยนะคะ นี่ดูขอชุบอีก หืมกรอบ ได้ยินเสียงไหม กินตอนร้อนๆเนี่ยคือที่สุดแล้วอะค่ะ อือหือ ยืนกินตรงลานจอดรถฟินมากเลยลมพัดดี อร่อยจังเลยอะ ก็คุ้มเลยอะบอกตรงเลยมาที่เนี่ยดูดิ อืม อือหือ หลับตากินก็ยังฟินอยู่ค่ะสุดยอด ไม้ละยี่สิบบาทท้องนะคะส่วนท้องเอามาย่างแบบกริลอ่ะแบบปิ้งอะค่ะเกรียมๆกับกรอบเลยอะไม้ละยี่สิบบาทโคตรถูกเลยอะถ้าใครที่เคยเจอที่ถูกกว่านี้นะคะฝากเม้นบอกใต้ล่างหน่อยนะคะจะไปชิมเลยค่ะใครที่อยู่มาด้วยกันจนถึงตรงนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์ให้กันคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยกันนะคะตรงนี้นะตรงนี้นะกดกระดิ่งติ้งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย